มาครับเพื่อนๆมาไต่แรงกันใน EP ที่ 7 ในเดือนเมษายนนะครับเดือนแห่ง วันมหาสงกรานต์นะครับ ฝั่งนั้นขึ้นเหมือนจะเป็นอีปุ้มนะครับเราแทรกขึ้นไปครับแต่ไม่เล่นอีปุ้มนะครับเขาเล่นเป็นสามเหลี่ยมนะครับหัวยกนี้ครับ26 23ขึ้นไปครับสร้างบ้านสร้างฐานเรานะครับ มาดูครับว่าเขาจะขยับตัวไหนครับขยับ1มา5เตรียมต่อนะครับลักษณะนี้นะครับสามเหลี่ยม ผมก็ขยับหนีบคู่เลยครับนี่ครับให้ต่อเข้ามาเลยนะครับจังหวะนี้ ไม่ต่อนะครับในจังหวะนี้เราเลือกเล่นได้2ทางครับ31 27หรือ31 26ในกระดานนี้ผมเล่น31 26ครับนี่ก็เป็นอีกทางหนึ่งนะครับทางแยกถ้าเรายก26 23นะครับจะไม่ดีนะครับเขาแทรก11 16มาทางนู้นนะครับจะลำบากก็ต้องยก22 17นะครับ เขาลงมาจังหวะนี้ต่อก็ไม่ดีครับเบอร์11จะแทรกลงมา15แล้วก็จะกินฟรีเรานะครับดังนั้นเราก็ต้องยก17 13ครับขึ้นไปครับ เขาก็ต้องยก2มา6ประกันอยู่แล้วครับแน่นอนนะครับ ในจังหวะต่อไปเป็นจังหวะสำคัญครับเป็นเพื่อนๆจะเดินตัวไหนครับผมขยับ24 20นะครับ ขยับขึ้นไปเลยนะครับ มาดูครับเขาจะแทรกไหนระหว่าง11 15หรือ18 23นะครับเป็นเพื่อนๆจะแทรกตัวไหนนะครับเขาเลือก18 23เราก็ยกออกซะก่อนครับ ในจังหวะต่อไปเป็นจังหวะสำคัญของเกมนี้เลยครับเป็นเพื่อนๆจะเดินตัวไหนครับ นี่ครับเขาแทรก11 15ครับ ถ้ากินคนละตัวก็เสียเปรียบครับไม่เอานะครับคนละตัว ให้เขากินไปเลยแล้วก็เราแทรกจังหวะนี้ครับ คนละ2นะครับเราเข้าฮอตทันทีเลยครับนี่ครับ ทีนี้เกมอยู่ในมือเรานะครับผมยก13มา9ครับถ้าเขาเข้าฮอตจังหวะนี้แพ้เลยนะครับเขาเห็นนะครับเราก็ดันเบี้ยไปฮอตครับ จังหวะนี้ก็เข้ามาเตรียมตัวจะแทรกกินจังหวะนี้นะครับแทรกกลางเลยนะครับกิน2ตัวนะครับ กำไรไป1ตัวแน่นอนครับฮอตอีกตัวหนึ่งเราก็จะเข้านะครับ แทรกกินไปเลยนะครับคิดนานนะครับก่อนจะแทรกเนี่ยเพราะว่าไล่ทุกช็อตแล้ว เราไม่แพ้นะครับนี่ เขากินจังหวะนี้เราก็กินครับ เขากินแล้วก็กินอีก1ตัวครับกำไร1ตัวทีนี้ ยังเข้าฮอตไม่ได้นะครับ เขาขยับฮอตนะครับมาจังหวะนี้เผื่อเราจะเข้าฮอตกินนะครับยังครับเราก็ขยับเบี้ยก่อนนะครับ จังหวะนี้เราเข้าฮอตครับดูท่าจะไม่ยากครับในกระดานนี้เราก็ต่อเลยครับกิน2จังหวะนี้นะครับจบเกมเลยนะครับในกระดานนี้เขายอมแพ้ไปมาต่อกันในกระดานที่2เลยครับเพื่อน ในกระดานนี้เราเดินหลังนะครับฝั่งนั้นเดินก่อนบ้างครับ ขึ้นมาทรงเดิมนะครับ เหมือนจะเป็นยีปุ้มไม่งั้นก็สามเหลี่ยมครับนี่ขึ้นเป็นสามเหลี่ยมเหมือนเดิมครับ ผมก็เลยขยับขึ้นไปเลยครับ จะต่อเหมือนเดิมนะครับนี่ต่อแน่นอนครับต่อขึ้นมาอย่างนี้ครับ จังหวะนี้ครับผมเตรียมต่อเหมือนกันครับเขาขยับมาเราก็ต่อขึ้นไปเลยครับทีนี้เพื่อน เล่นแต้มนี้บ้างครับเขาขยับลงมาแล้วก็ขยับขึ้นครับ ถ้าเขาแทรกตา14แล้วก็จะดันเบี้ยเราเข้าฮอตเลยนะครับ ซึ่งเขาก็รู้นะครับเขาเดินบ่อยเขารู้จุดอ่อนของหมากตัวเองครับผมเลยยกขึ้นมุมก่อนนะครับจังหวะนี้ถ้าเขาขยับ17 14ก็ติด3นะครับเขาก็18 14ครับ เราก็แทรกกินเข้าไปเลยครับ เขาขยับลงครับคนละตัวนะครับ มาดูครับว่า ใครจะเข้าฮอตได้ไวใครจะคิดถูกนะครับ เขาเตรียมตัวจะเข้าฮอตเหมือนกันครับเราก็ วิ่งนะครับเขาต่อขึ้นมาจังหวะนี้ครับ ผมแทรกกินก่อนนะครับ เขาหลบนะครับ จังหวะนี้นะครับ เขาเข้าฮอตตา2นี่ก็ถือว่าพลาดก็ได้ครับ ทีนี้ถ้าเราเข้าฮอตตา3-2นี่ครับ เราต้องได้กินฟรี1ตัวครับ ถ้าเขาหลบฮอตเขาก็จะโดนต่อออกนะครับ หรือจะเอา3แลก2ก็ไม่น่ารอดครับ มาดูนะครับว่าจะเป็นจริงหรือเปล่า จังหวะนี้นะครับ เขาเลือกที่จะเอา3แลก2นะครับ ต่อฮอตเราออกนะครับเพื่อนๆนี่ครับ เราก็ดันเบี้ยเราเข้าฮอตนะครับนี่ครับ กักไม่อยู่นะครับ ก็เลยต้องยอมแพ้ไปในกระดานที่2ครับ เป็นของเราครับในกระดานที่2และกระดานที่1เจอกันในพี่หน้าครับผมสวัสดีครับ